แต่เดิมนั้นเกษตรกรหลายคนคิดว่าแก้วมังกรจะเป็นพืชที่ทำรายได้เสริมให้กับพวกเขา แต่ทุกวันนี้แก้วมังกรกลับทำรายได้งดงามกว่าการปลูกข้าว ซึ่งเคยเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ต้นแก้วมังกรที่ปลูกเรียงรายเต็มพื้นที่กว่า แปด ไร่ ของเกษตรกรวิเชียรแสงปานอินทรีย์ และมีโครงการขยายพื้นที่ให้มากขึ้นในเร็วๆนี้ คงเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าผลตอบแทนจากพืชเศรษฐกิจตัวนี้เป็นที่น่าพอใจ
ทีแรกใช้เคมีมันงามวูบเดียว และมาหันใช้ชีวภาพแบบทางเกษตรอำเภอเขาแนะนำให้นี่มันงามทนกว่าและรายจ่ายมัน ต้นทุนมันน้อย
แก้วมังกรเป็นพืชที่ไม่ต้องการความเอาใจใส่ดูแลมากนัก เริ่มต้นปลูกด้วยการเพาะชำก้าน เมื่อมีรากงอกออกมา ก็นำไปปักรอบเสาที่เตรียมไว้ เสาละสี่ก้าน โดยเว้นระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้น ให้มีพื้นที่พอประมาณ ก้านของต้นแก้วมังกรจะโตเต็มที่เมื่ออากาศถ่ายเทได้สะดวก วิธีการปลูกที่ไม่ซับซ้อนเพียงแค่นี้ เกษตรกรก็สามารถเก็บผลผลิตส่งจำหน่ายได้ ในราคารับซื้อจากสวน สูงถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท
ตลาดตอนนี้รองรับเยอะครับ ต้องการเยอะตัวนี้ครับผม
แต่ผลิตให้
ผลิตให้ไม่ทันครับผม เพราะของเรามันยังไม่เพียงพอ เพราะตอนนี้ตอนนี้ยังต้องสั่งของ ข้างนอกมาขายอยู่ เพราะไม่พอไม่พอขาย ในประเทศนี้ต้องการใช้เยอะครับผม
เรามาอบรมให้นะครับ มาแนะนำเนี่ยนะครับ ให้เกิดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ลองปฏิบัติดู นะครับ เกษตรกรก็ จะลองทำตามนะครับ แล้วก็เอาไปแนะนำให้กับเกษตรกรทั่วๆไปนะครับ
เกษตรกรเน้นการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ และการใช้ยาฆ่าแมลงที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ จึงทำให้นอกจากจะมีผลโต รสชาติดีแล้ว และเกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตได้แล้ว วิธีการนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายการส่งเสริมการผลิตอาหารปลอดภัย ตามยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเกษตรอีกด้วย
ด้วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อาณาจรอาณาจรของใจอยู่กินกันไปตรงใจนิรันดร์